ครับสวัสดีครับนี่ผมครับนี่ก็พามาดูอาอาการทุเรียนที่สวนผมที่มีอาการใบเหลืองนี่เป็นทุเรียน สายน้ำผึ้งนี่ฮะ เป็นอาการของทุเรียน ขาดธาตุอาหารเนาะ ตรงนี้อ่าก็จะมีเหลืองตอนแรกมันจะ เหลืองมากกว่านี้แต่ตอนนี้ผมได้เติม เติมตัวปุ๋ยมูลวัวในระบบ แล้วนี่ฮะแต่มีแค่ต้นต้นเดียวฮะต้นเดียวต้นอื่นก็จะไม่ได้เหลืองมากนี่ฮะ ตัวนี้เป็นทุเรียนกลุ่มของผมเป็นทุเรียนสี่ต้นนะที่ผมปลูก ก็จะมีสายน้ำผึ้งแล้วก็จะมีกำบันพวงมีจันหนึ่ง มีเขียวตำลึงนี่ฮะอันนี้เขียวตำลึง อ่าอันนี้ใบของเขาก็จะเป็นใบเพมาทางเริ่มจะตันเนี่ย พอใส่ไปเนี่ยสังเกตว่าอ่าขอบกลางของผมเนี่ยจะเริ่ม อ่าเป็นเส้นตำเขียวหนาขึ้นมาเนี่ยฮะ มันเป็นเขียวตำลึงเนี่ยตอนแรกจะเหลืองมากกว่านี้เดี๋ยวหลังจากนี้อีกประมาณสัก นี่ผมใส่ไปประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วฮะก็เราได้สังเกตพอใส่แล้วผมก็เริ่มสังเกต ว่ามันจะตอบสนองได้แค่ไหนคือทางตรงกลางเส้นทางตรงกลางเริ่มเขียวขึ้นมา แล้วก็จะมีอ่าเหมือนก้างปลาเนี่ยก็เริ่มจะเขียวหลังจากนั้นก็จะเริ่มเขียวทั้งใบ แต่ใบในที่ที่เหลืองเยอะเนี่ยเริ่มจะเขียวขึ้นมาหมดแล้ว เนี่ยเริ่มเขียวขึ้นมาหมดแล้ว อันนี้เป็นแนวทางที่ผมทำแล้ว คือทำเองแล้วเข้าใจแล้วคือมันมัน มันเริ่มเห็นผลในรูปแบบที่เราทำก็คือ มูลวัวที่เราทำหมักกับตัว เอ็น พี เค เนี่ยมันมีครบแล้วไม่ว่าจะเป็นธาตุรองธาตุหลักเนี่ยแต่นี้เราไม่รู้ต้นไม้ต้องการมากน้อยแค่ไหนเราก็ได้เติมลงไปให้บ่อยนิดนึงแค่นั้นเองแล้วก็ สร้างที่อยู่เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์มันพาอาหารไปได้เร็วแล้วก็ จุลินทรีย์ ไม่ลดน้อยลง ก็คือไม่ไม่ตายหรือว่ายังอยู่ในระบบนิเวศของเราเพราะเรา สร้างให้เขาอันนี้ผมเอาทั้งใบทองหลางทั้งกิ่งทองหลางเนี่ย มาใส่ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังทำกิ่งทองหลาง เพื่อที่จะจำหน่ายด้วยฮะก็ กำลังทำอยู่ฮะเดี๋ยวยังไงออกลงออกล่าก็เดี๋ยวก็ที่ เอฟ ซี คำถามมาเดี๋ยวผมก็จะอ่า อ่าบอกเออจะจะจัดส่งให้ฮะเดี๋ยวค่อยๆทำไปก่อนตอนนี้ <laughs> ค่อยๆเริ่มนี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ ที่เราสังเกตได้เพราะว่ามัน มันเหลืองมากกว่านี้แต่นี่ตอนตอนเหลืองผมไม่ได้ถ่ายไว้ก็คืออยากอยากลองดูว่าทำแนวเนี้ยแล้วมันโอเคไหมมันเหลือแค่ต้นเดียว อ่าแล้วก็พ่นตัวฮิวมิกผสมตัวสูตรสามที่ผมผสมตัวปุ๋ยที่ปุ๋ยเม็ดที่หมักไปเองเนี่ย ไปหนึ่งครั้งด้วยเดี๋ยววันเนี้ยวันเนี้ยจะทำคลิปพ่นอ่าว่าผมทำยังไงพ่นยังไงอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวให้ดูภาพรวมเนี่ย จากเดิมที่ว่ามันมันมันเหลืองผิดกว่าเพื่อนเลยฮะต้นอื่นก็ยังโอเค ฮะแต่ว่า ตอนนี้มันเริ่มกลับมาเราเห็นทางกระดูกแล้วมันมันโอเคแล้ว อันนี้จะเป็นกำบั่นพวง คือช่วงหน้าฝนนะทุเรียนมันจะมีอาการเหลือง เหลืองอยู่แล้ว เพราะว่าฝนมันเยอะแล้วระบบรากมันจะดูดอาหารสารอาหารมันน้อย มันโดนน้ำช้าล้างไป มันก็จะดูดได้แค่น้ำสารอาหารก็ไม่ค่อยจะมี เนี่ยอันนี้ใบก็เริ่มจะแก่พอหลังจากเราปรับ เรา เราเติมอาหารเติมอะไรแล้วเนี่ย คงทุเรียนเขาก็เริ่มรับตรงนี้ ขึ้นมาแต่ว่าเป็นแนวทางที่เราทำขึ้นเองได้ผมก็ ถือว่าโอเคอยู่นี่ฮะ อ่าอันนี้เป็นจันหนึ่งเนี่ยจันหนึ่งก็ใบเริ่มมันเริ่มโอเคแล้ว เริ่มจะค่อยๆ แก่ขึ้นมาแล้วนี่ฮะ อ่าอันนี้เป็นเขียวตำลึงเขียวตำลึง ระบบรากก็พอมันมันเราสังเกตได้เลยฮะเนี่ยทางจะเขียวเปิดขึ้นมาเลยเนี่ยเริ่มค่อยๆเขียวขึ้นมาหลังจากที่เราใส่ไปประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์ เราก็ใส่ไปกับหญ้าเลยอย่างที่ผมบอกว่าอ่าบางทีไอพี่เห็น แนวทางที่ผมทำเนี่ยก็จะบอกว่าหญ้าแย่งปุ๋ยใช่หญ้าเขาก็ต้องกินปุ๋ยแต่ทีนี้เขาก็กินได้แค่นี้เพราะต้นของเขามีแค่นี้แล้วรากของเขาแค่นี้ เขาไม่ได้กินมากพอกินแล้วเนี่ยเขาก็ต้องปลดปล่อยเหมือนกัน อ่าบางทีเขาอาจจะย่อยสารอาหาร ลงไปแล้วก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เนี่ยทำให้ระบบนิเวศมันเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นหญ้าเนี่ยมีความสำคัญมากฮะ อย่าไปคิดว่าหญ้าแย่งปุ๋ยเราสามารถตัดได้เราสามารถถอนได้ฮะแต่ก็ไม่ใช่ให้เตียนโล่งก็คือพยายามให้ให้ให้ต้นเอ่อให้ให้โคนเนี่ย มีหญ้ามีเศษพวกนี้เนี่ยผมก็เอาอะไรพวกนี้ใส่ หมดเลยแต่ต้นไม้มันมันรับเราเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเราเราใส่ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวเนี่ย จากช่วง เดือนเศษๆที่ฝนมันตกเยอะไม่ได้ใส่แล้วผมรู้แหละไม่ได้ใส่ลองแต่นี่ผมไม่ได้ถ่ายไว้เนี่ยสังเกตใบมันจะนวลสะท้อนเลยเราเราโอเคเลย เอ่อ เพราะว่าเราอยากทดลองดูว่าเอ่อช่วงเนี้ย ฝนมันตกช่วงเดือนที่แล้วที่หลังจากตัดลูกเสร็จแล้วเนี่ยฝนมันตกเยอะเราทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยฮะก็จะมาดูเขาด้วย แล้วพอเราเติมเข้าไปเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันตอบสนองได้ดีแล้วก็ ดินเนี่ย มันจะชุ่ม มันจะไม่มีเรื่องโรค รากเน่าโคนเน่าแล้วเพราะว่า ผมสเปรย์สเปรย์จุลินทรีย์เข้าไปตลอด เติมกลุ่มที่ดีเข้าไปตลอดบวกกับปุ๋ยที่เราเลี้ยงจุลินทรีย์อย่างที่ผมทำในคลิปเนี่ยมีให้ตลอด มันก็เลยทำให้ ทุเรียนผมไม่มีปัญหาเรื่องป่วยเลยนะปีนี้ฮะไม่มีสักต้นเลยฮะก็ประมาณเกือบสองร้อยต้น ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่เพราะผมเริ่มมั่นใจ ในรูปแบบที่ทำและทำขึ้นเองได้ฮะตรงนี้ ก็คือที่ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเพราะเราทำแล้ว เรามองเขาเราเราดูเขาตลอดแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาตลอดโดยที่ผมทำอินทรีย์แล้วก็มาเติมในแนวทาง เอ็น พี เค ให้ครบแล้วเลี้ยงจุลินทรีย์ที่แกร่งถือว่าแกร่งและ ถือว่าจบแล้วนะตรงนี้ผมว่าโอเคแล้ว อันนี้เป็นพลอยลินจงนะปีนี้คงจะได้ลูกเพราะปีที่แล้วออกดอกหนึ่งดอกไม่ติดนะปีนี้ก็จะเสริมเพราะต้นมันก็อยู่ประมาณแค่นี้จริงมันห้าหกปีแล้วแหละ อ่าเพราะว่าเราเดินแบบอินทรีย์ไม่เติมอ่า เอ็น พี เค ทำให้โครงสร้างมันใหญ่ไม่ได้ขยายไม่ได้มากแต่พอเราเติมเข้าไปแล้วเนี่ยผมว่าหลังจากนี้มันจะขยายได้ใหญ่ขึ้นมากขึ้นนะตรงนี้ อ่าก็เป็น หมอนทองที่เก็บผลผลิตไปแล้วต้นนี้เนื้อดีมากฮะ เอฟ ซี ที่ได้กินแล้วติดใจมากฮะสำหรับต้นนี้นะนี่เราดูใบ เนี่ยเริ่มโอเคแล้วแล้วก็ผมก็ โคนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้มีทั้งไม้แห้งไม้สด อ่าหญ้าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะเนี่ย แล้วนี่ใบในโครงสร้างของผม อ่าเป็นประมาณนี้นี่ฮะ คือเติมเข้าไปครั้งเดียวเหมือนกันเพราะว่าช่วงฝนเยอะเนี่ยเราใส่อะไรไม่ได้มากเพราะว่า ฝนมันตกตลอดเราก็ต้อง ปล่อยให้เขาฟื้นฟู ระบบของเขาเองโดยธรรมชาติโดยที่เราพยายาม จะช่วย เติมอาหารได้ ช่วงที่ฝนเริ่มแรง เนี่ยพอโดนแดดแล้วสังเกตได้เลยใบมันแวกเลย แล้วผมก็ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงตลอดฮะผมไม่ได้พ่นยาเนี่ยผมทำได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนี่ฮะ เนี่ยดูฮะโครงสร้าง ใบก็เริ่ม เริ่มจะมีตาแตกออกมาแล้วที่จะเป็นใบชุดสองแล้ว อันนี้ใบชุดแรกเริ่มแก่แล้วเริ่มจะตันพอตันปุ๊บเดี๋ยวตาพวกนี้จะเริ่มออกนะฮะ ใบชุดสองก็จะเริ่มออกเดี๋ยวผมจะพ่นวันนี้ผมจะทำคลิปพ่น เพื่อจะเติมอาหารช่วงช่วงนี้มันแล้งเนี่ย เราก็พยายามชิงจังหวะเติมอาหารให้มากที่สุดนะ มันก็ไม่ได้แล้งตลอดหรอกฮะเมื่อเช้าก็ตกฮะแล้วก็ก็จะมามีแดดช่วงเนี้ยเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวก็จะมาอีกฮะผมก็จะพยายามเติมเนี่ยดู อีกหนึ่งโซนของผมอันนี้โซนข้างบ้านหน้าบ้านเลยอยู่โซนข้างบ้านเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้นี่ฮะ อ่าแล้วก็ เหลืองเนี่ยมันมีหลายสาเหตุอย่างต้นที่เหลืองนั้นผมรู้แล้วคือมันเหลืองขาด ขาดปุ๋ยฮะขาดปุ๋ยมันไม่ได้เหลืองจากระบบราก เพราะถ้าเหลืองจากระบบรากเนี่ย สี่ต้นเนี่ยมันต้องมีอาการถ้ามีเชื้อราไฟท็อปเข้าเนี่ยพวกนี้จะต้องมีปัญหาทั้งโคกเลยฮะ แต่โดยรวมแล้วไม่มีปัญหาแล้วพอเราเติมปุ๋ยเข้าไปเนี่ยเขาก็เริ่ม ฟื้นขึ้นมาโดยที่เราสังเกตจากกระดูกเริ่มมีความเข้ม แล้วก็ทางของเขาก็เริ่มจะ คือใบของเขาเริ่มมีการสร้างคลอโรฟิลขึ้นเรื่อยๆคือจะเขียวขึ้นมาเรื่อยๆนิดๆใช้เวลาอีกสักประมาณอ่ะเดี๋ยวผมพ่นไปอีกสักรอบเนี่ย เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้มันก็จะเขียวมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวพอใบชุดใหม่ออกมาเนี่ย ก็น่าจะดีขึ้นจากเดิมที่ว่าเราไม่ได้ทำแบบระบบนี้ มันก็ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่หรือว่ามันก็ไม่ค่อยจะ ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยสังเกตว่าของผมมันจะเข้าสี่ปีแล้วเนี่ยต้นยังได้แค่นี้นะ แต่ปีเนี้ยผมก็มาเติม เอ็น พี เค ละมันก็จะสูงขึ้นเร็วหน่อย จากเดิมฮะก็ อ่ะยังไงก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะมาพาทุเรียนมาพาดูทุเรียนที่ มันเหลืองนะมันเหลืองจากการขาดขาดปุ๋ยนะขาดปุ๋ยก็สภาพก็จะ อ่าประมาณนี้แต่เป็นปุ๋ยที่เราทำแล้วเอ่อ มันไปใส่กับทุเรียนเนี่ยแล้วมันได้ผลนะ โดยที่เราไม่ต้องไปเอ่อ หาอะไรมามากมายก็มีอยู่แค่นี้มันก็สามารถจะตอบโจทย์ได้ฮะเพราะเรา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 สร้างระบบนิเวศด้วยแล้วก็สร้างจุลินทรีย์ด้วยแล้วก็เติมอาหาร ให้จุลินทรีย์พาไปให้ต้นไม้ได้เร็วขึ้นมันก็เลยทำให้ปุ๋ยขี้วัวที่เราทำเนี่ย มันใส่แล้วตอบโจทย์ได้เร็วมากฮะ ก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ